ยิ่งปล่อยวางยิ่งเป็นสุข ให้เราจำคำพูดของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ว่า ความยึดมั่นเป็นทุกข์ มีความยึดมั่นในสิ่งใดก็เป็นทุกข์ในสิ่งนั้น ถ้าปล่อยวางได้ก็ไม่เป็นทุกข์ เราจึงควรรู้เท่าทันสิ่งนั้น อย่ายึดอย่าถือให้มันรุนแรง แต่ให้รู้ว่าสิ่งนั้นมี แต่ให้รู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่ของแท้ ของจริง เป็นสิ่งที่ผ่านมาในวิถีชีวิตของเรา มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มันไม่ใช่ของแท้ เกิดขึ้นมาแล้วก็ดับไป เป็นเรื่องธรรมดา ความสุขผ่านมา สรรเสริญผ่านมา แล้วมันก็ผ่านไป แต่เราหลงผิดว่า เมื่อมันผ่านไปแล้ว เราก็กลับไปจับมันอีก รถไฟออกแล้ว เรากระโดดจับรถไฟ เลยล้มลงไปปากแตก ขาหักแขนหัก โดยรับความทุกข์ความเดือดร้อน อารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในใจของเราเป็นอย่างนั้น พระพุทธเจ้าจึงสอนว่า ให้เราปล่อยวาง ให้อยู่ด้วยความว่าง ในการยึดถือในสิ่งนั้น และให้ใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบ